สวัสดีครับ จาก Kuruma อีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับ Hyundai Staria นะครับ ลูกค้านะครับ มาเปลี่ยนเบาะ VIP นะครับ สีดำนะครับ คันนี้นะฮะมีโปรนะครับ มีโปรนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ รุ่นนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ รุ่นนี้ คันนี้ก็ปรับไฟฟ้าทิศทางนะครับ เก็บเบาะหลังไว้นะครับผม ร้อนนวดเย็นครบนะครับ แถวหน้าพื้นที่เยอะนะครับตัวนี้นะครับ ร้อนนวดเย็นปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับ ไม่ติดซุ้มล้อนะฮะ ไม่ติดซุ้มล้อนะครับ งานสวยงามไม่ดัดแปลงรถรางเดิมนะครับ ไม่ดัดแปลงรถนะครับ ย้ำนะครับทำคืนได้หมดนะครับตัวนี้ ดูการรีวิวเลยนะครับตัวนี้นะครับ ช่างกำลังทดสอบนะฮะ การปรับร้อนนวดเย็นไฟฟ้าหกทิศทาง เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงปรับด้านบนได้นะครับตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ